พ่อกันยังอยู่ยังผู้หนึ่งแต่ว่าไปผู้หนึ่งก็จะยิน อ่อน โอ้ยหนอ เที่ยวโทรมาแต่พอยัน ว่าพ่อมันเป็นสายโลยันพ่อตายก่อนนั่นเว้ยเนี่ย
กันอยู่คือเก่านั่นล่ะ
แต่ด้วยเราที่เห็นความก้าวหน้าของเขาที่เขา มีการพัฒนาเรื่องการแสดงไม่ว่าเป็นศิลปะพื้นบ้านดั้งเดิมหรือว่าสร้างสรรค์นี้ เขาทำได้อย่างลงตัวแล้วก็มีความคิดที่ เป็นยอดของคำว่าศิลปินนะฮะ สำหรับน้องเต้ยนี้
น้องเต้ยคือเป็นต้นแบบของเยาวชนรุ่นใหม่
เป็นต้นแบบนะเป็นต้นแบบและเขาก็คิดว่า เขาจะเป็นจนเขาถึงจุดนี้แหละ ก็ชีวิตเขาก็ไปกับเส้นทางต้องเสี่ยงไปกับการเดินทางไปแสดงทุกที่มันเสี่ยงภัยแต่มันก็หลีกเลี่ยงไม่ได้แม้กระทั่งวงที่ ไปรับงานก็ยังไม่ล้มเลิกเมื่อมีเหตุการณ์อย่างนี้ด้วยเป็นเลือดศิลปิน มีแค่ไหนก็แสดงแค่นั้นก็ถือว่าสุดยอดแล้วนะฮะ ศิลปินภูไทยนี้นะฮะถือว่าพ่อวีนี้ถือว่าได้เพชรเม็ดงาม หลายคนที่เข้าไปสู่วงการ คงจะมีคนที่สานฝันน้องเต้ยอีกหลายคนที่จะเห็นแววของเยาวชนที่จะพัฒนาถึงจุดนี้นะครับ
วันนี้อาจารย์มารับลูกศิษย์
มารับลูกศิษย์มา
เอก
ไม่อยากไว้อะไรนะอยากว่ามาเห็นความสำเร็จเขาก้าวหนึ่งนะฮะถึงเรายังไม่ได้เห็นการแสดงจริงของเขาเราจะดูจาก สื่อจากอะไรนี่แต่เราบอกว่าสักวันหนึ่งเรามีเวลาด้วยภารกิจของเราแต่ไม่คิดว่าจะมาเห็นอย่างนี้แต่ก็ต้องมา
พบหน้าน้องในลักษณะนี้สิ่งที่จะพูดกับน้องคือ
ยังนึกไม่ออก
ภูมิใจพอใจกับ ความเป็นของน้องไหม
ไม่มีงานเขาก็จะมา
เสียดายมากไหม
ทุกครั้งที่เรามีงาน ที่จะทำกิจกรรมเรื่องโปงลางหรือเรื่องอื่นๆถ้าเขารู้เรื่องหรือว่าเขาทราบข่าวนี้เขาจะเต็มที่กับเราอะ เราจนบอกว่าสักวันหนึ่ง
คือ
เขาคงจะได้ดีแต่เราก็คิดว่าเขาได้ดีแล้วแต่ไม่ได้คิดว่าเขาจะมาเป็นอย่างนี้ มันยังไงล่ะ มันบอกไม่ถูกนะมันหลายอย่างที่เห็นเขาเป็นเลือดศิลปินน่ะ
คือ
คำว่าศิลปินนี่ มันยิ่งใหญ่นะ